บ่อตกปลาสี่พี่น้องนะครับ คนเยอะมากครับ ปลาก็ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ อืมกำลังมาครับกำลังเข้าฝั่งมาครับ โอ้สู้สู้ครับสู้ อืมมาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว เข้าฝั่งมาแล้ว โอ้โห โอ้วิ่งแรงนะครับ วิ่งแรง วิ่งหนีครับ วิ่งหนีไม่ยังไม่ยอมนะครับ มาแล้วนะครับ มาแล้ว น่าจะหมดหมดแรงแล้วนะครับ โอ้ มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ ยอมหรือยัง ยอมหรือยัง ไม่ยอมนะครับ ยังไม่ยอมนะครับ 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 มานี่แล้ว อืม กลับไปแล้วนะครับ กลับไปกลับมานะครับ อืม ยังไม่ยอมครับ ยังไม่ยอม เนี่ยนะครับ มาแล้วนะครับ มา นี่ มาฝั่งแล้ว โอ้ ไอ้บึกนะครับ ไอ้บึก นี่นะครับ โอ้โห เรียบร้อย โอ้ ไซส์ใหญ่เลยนะครับ